สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนในการนำเสนอดนตรีตะวันตกในหัวข้อยุคศตวรรษที่ 20
ในช่วงยุคศตวรรษที่ 20 ยุคศตวรรษที่ 20 เริ่มต้นเมื่อ ค.ศ. 1900 ถึง 1999 เป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาทางดนตรีเป็นอย่างมาก เนื่องจากปัจจัยทางสังคม ทางการเมือง และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อรูปแบบและแนวทางของดนตรีในยุคนั้น ลักษณะสำคัญของดนตรีในยุค 1 มีการเปลี่ยนแปลงแนวคิดทางดนตรี ไม่ยึดติดกับโครงสร้างดนตรีแบบดั้งเดิม เช่น ระบบเสียงไดอะโทนิก หรือฮาร์โมนีแบบดั้งเดิม มีการทดลองแนวคิดใหม่ๆ เช่น โทนาลิตี้แบบใหม่ การใช้โครงสร้างแบบไม่สมมาตร 2. การใช้โทนาลิตี้แบบใหม่ ไร้พ้นในเสียงหลัก ปฏิเสธระบบเสียงไดอะโทนิก ใช้เสียงอย่างอิสระโดยไม่มีจุดศูนย์กลางของเสียง หลายโทนาลิตี้ การใช้มากกว่าหนึ่งคีย์พร้อมกัน เทคนิค 12 เสียง ระบบที่ทำให้ทุกโน้ตในออกเตฟมีความสำคัญเท่ากัน 3. การพัฒนาแนวคิดจังหวะและโครงสร้างเสียง จังหวะซับซ้อนและหลากหลายชิ้น การใช้เสียงที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบ หรือเสียงจากเครื่องดนตรีที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิม 4. การสำรวจเทคนิคการประพันธ์ใหม่ๆ ซีริลิซึม ระบบที่ใช้หลักคณิตศาสตร์มาควบโครงสร้างดนตรี เอคเลคติกมิวสิก ดนตรีที่เปิดโอกาสให้นักดนตรีตีความและตัดสินใจบางส่วน มินิมอลิซึม ดนตรีที่มีรูปแบบซ้ำๆและค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไป 5. การนำเทคโนโลยีมาใช้ในดนตรี การใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ในการสร้างเสียงดนตรี การบันทึกเสียง และการใช้สตูดิโอเป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ดนตรี 6. อิทธิพลจากดนตรีพื้นบ้านและดนตรีวัฒนธรรมอื่นๆ นักประพันธ์มักได้รับแรงบันดาลใจจากดนตรีพื้นบ้านของประเทศต่างๆ การผสมผสานดนตรีแจ๊ส ร็อก และดนตรีจากวัฒนธรรมอื่น เครื่องดนตรีในยุค 1. เครื่องดนตรีออร์เคสตราแบบดั้งเดิม แม้ว่ายุคนี้จะมีการทดลองแนวทางใหม่ๆ แต่เครื่องดนตรีออร์เคสตรายังคงถูกใช้เป็นหลัก โดยมีการขยายขีดความสามารถในการเล่นและสร้างเสียงใหม่ๆ เช่น เครื่องสาย ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส มีการใช้เทคนิคใหม่ เช่น การดีดสายรุนแรง เครื่องเป่าไม้ ฟลุต คลาริเนต โอโบ ยาซูน เครื่องเป่าทองเหลือง ทรัมเป็ต ทรอมโบน ฮอร์น ทูบา ใช้มาร์ชและเทคนิคใหม่ เครื่องเคาะ กลองใหญ่ กลองเล็ก ไซโลโฟน วิบราโฟน และใช้เครื่องเคาะจากวัฒนธรรมต่างๆ 2. เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ ยุคนี้เป็นจุดเริ่มต้นของดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีการพัฒนาเครื่องดนตรีใหม่ๆ เช่น เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ต้องสัมผัส ใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการควบคุมเสียง เครื่องสังเคราะห์เสียงที่สามารถสร้างเสียงได้หลากหลายรูปแบบ การปรับแต่งเครื่องดนตรีเดิมให้เป็นแบบไฟฟ้า เช่น กีตาร์ไฟฟ้า ไวโอลินไฟฟ้า 3. เครื่องดนตรีจากวัฒนธรรมอื่นๆ นักประพันธ์หลายคนได้รับอิทธิพลจากเครื่องดนตรีพื้นเมือง และนำเครื่องดนตรีจากวัฒนธรรมอื่นๆมาใช้ 4. การใช้วัสดุทั่วไปเป็นเครื่องดนตรี ดนตรีบางแนว มีการใช้เสียงจากวัสดุในชีวิตประจำวัน เช่น เครื่องใช้ในบ้าน เสียงเครื่องจักร การเคาะโลหะ และแก้ว
ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เหลืออีกแค่ไม่กี่หัวข้อแล้ว เพราะงั้นมาต่อกันที่หัวข้อ บทเพลงและลักษณะดนตรีในศตวรรษที่ 20 กันเถอะ ดนตรีในศตวรรษที่ 20 มีความหลากหลายสูง เพราะเป็นยุคที่นักประพันธ์พยายามหลีกหนีจากกฎเกณฑ์แบบดั้งเดิมของยุคดนตรีคลาสสิกและโรแมนติก ลักษณะเด่นของดนตรีในยุคนี้ขึ้นอยู่กับแนวทางของนักประพันธ์แต่ละคน แต่โดยรวมสามารถแบ่งออกเป็นแนวสำคัญได้ดังนี้ค่ะ 1. Impressionist ลัทธิประทับใจ ลักษณะดนตรีใช้คอร์ดที่ซับซ้อน และเสียงประสานที่ให้ความรู้สึกเบลอและอ่อนนุ่ม จังหวะไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปอย่างลื่นไหล บรรยากาศของดนตรีให้ความรู้สึกเหมือนภาพวาดแบบ Impressionist ตัวอย่างบทเพลง Clair de Lune ของ Claude Debussy ทุกคนสามารถไปหาฟังกันได้นะคะ 2. Expressionist ลัทธิแสดงอารมณ์ ลักษณะดนตรีใช้เสียงที่ไม่เป็นไปตามกฎไพเราะแบบดั้งเดิม บรรยากาศดนตรีตึงเครียด และสะท้อนความรู้สึกภายในจิตใจ ใช้เทคนิค Twelve Tone Technique ตัวอย่างบทเพลง Pierrot Lunaire ของ Arnold Schoenberg Wozzeck ของ Alban Berg Five Pieces for Orchestra ของ Anton Webern 3. นีโอคลาสสิก ลักษณะดนตรี นำโครงสร้างและรูปแบบจากยุคบาโรกและคลาสสิกกลับมาใช้ มีความสมดุลและใช้เครื่องดนตรีในแบบออร์เคสตราคลาสสิก ใช้จังหวะที่ซับซ้อนขึ้นและมีโทนาลิตี้ที่หลากหลาย ตัวอย่างบทเพลง Side Pulcinella ของสตราวินสกี้ ซิมโฟนีหมายเลขหนึ่งของเซอร์เกย์ โปรโคเฟียฟ ซิมโฟนีคลาสสิกของเซอร์เกย์ โปรโคเฟียฟ 4. ซีเรียลิซึม ระบบซีเรียล ลักษณะดนตรี ใช้หลักการ Twelve Tone Technique ที่ทุกโน้ตในออกเตฟมีความสำคัญเท่ากัน เสียงประสานและเมโลดี้ไม่ยึดติดกับคีย์หลัก มีโครงสร้างที่ซับซ้อน และใช้คณิตศาสตร์มาเป็นส่วนหนึ่งของการแต่ง ตัวอย่างบทเพลง Structure I ของ ปิแอร์ บูเลซ Variations for Orchestra ของอาร์โนลด์ ชอนเบิร์ก 5. มินิมัลลิสต์ ลักษณะดนตรี ใช้รูปแบบซ้ำๆ และค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย ใช้เครื่องดนตรีจำนวนน้อยแต่เล่นด้วยจังหวะและลำดับที่คำนวณมาอย่างดี มีลักษณะเป็นเสียงที่ให้ความรู้สึกสงบ หรือบางครั้งก็สร้างความเครียดแบบต่อเนื่อง ตัวอย่างบทเพลง Music for 18 Musicians ของสตีฟ ไรท์ Glass Worlds ของฟิลิป กลาส Different Trends ของสตีฟ ไรท์ 6. Electronic Music ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ ลักษณะดนตรี ใช้เครื่องสังเคราะห์เสียงและการบันทึกเสียงเพื่อสร้างเสียงดนตรี มีการผสมผสานเสียงธรรมชาติและเสียงเทียมที่สร้างขึ้น บางครั้งใช้เทคนิค Music Collage การบันทึกเสียงสิ่งของในชีวิตประจำวันมาใช้เป็นดนตรี ตัวอย่างบทเพลง Portrait Electronic ของเอ็ดการ์ วาเรส 7. Aleatoric Music ดนตรีแบบสุ่ม ลักษณะดนตรี เปิดโอกาสให้นักดนตรีสามารถตีความหรือเลือกเล่นบางส่วนของเพลงได้ตามต้องการ บางครั้งผู้ประพันธ์ใช้การโยนลูกเต๋าหรือสุ่มตัวเลขในการกำหนดโน้ต ไม่มีโครงสร้างตายตัว ขึ้นอยู่กับการตีความของนักดนตรี ตัวอย่างบทเพลง For Victory ของจอห์น เคฟ Music of Change ของจอห์น เคฟ In C ของเทอร์รี่ ไรลีย์ 8. Jazz Influenced and Experimental Music ดนตรีทดลองและดนตรีที่ได้รับอิทธิพลจากแจ๊ส ลักษณะดนตรี มีการใช้จังหวะสวิงและอิมโพรไวส์แบบแจ๊ส ผสมผสานแนวดนตรีคลาสสิกกับแจ๊สหรือดนตรีแนวทดลอง ใช้เทคนิคใหม่ๆ เช่นการใช้เครื่องดนตรีแบบไม่ดั้งเดิม ตัวอย่างบทเพลง Rhapsody in Blue ของจอร์จ เกิร์นวิน Ice on Night ของเอ็ดการ์ วาเลส The Unanswered Questions ของชาร์ลส์ ไอฟส์ ตอนนี้เราก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ซึ่งหัวข้อสุดท้ายนั้นคือ ข้อสรุปสำคัญ ดนตรีศตวรรษที่ 20 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่ดนตรีร่วมสมัย นักประพันธ์ได้ทดลองแนวคิดใหม่ๆ ทั้งด้านโครงสร้าง จังหวะ และเสียง ทำให้เกิดแนวดนตรีที่หลากหลาย และมีอิทธิพลต่อดนตรีในยุคปัจจุบัน สไลด์ในคลิปนี้จัดทำเมื่อวันที่ 18 มกราคม คศ 2025 ค่ะ คลิปวิดีโอนี้จัดทำโดยนักเรียนชั้นม.3/1 โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราช สมาชิกเด็กชายเกียรติภูมิคำสอนเลขที่ 1 เป็นผู้ให้เสียงพากย์ เด็กชายเตชทัศน์สาวพงศ์เลขที่ 3 เป็นผู้จัดทำสไลด์ นางสาวเหมวดีเสนสิงห์เลขที่ 13 เป็นผู้ให้เสียงพากย์ โดยคลิปวิดีโอนี้จัดทำส่งอาจารย์ก้องภพอินเปีย ในรายวิชาดนตรี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ